กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพอย่างสูง กระผมนายธนกร ไชยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยโสธรพรรคเพื่อไทย เขต 3 เขตอำเภอเลิงนกทา อำเภอกุดชุมอำเภอไทยเจริญ ขอร่วมอภิปรายต่อข้อคิดความเห็นรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 มาตรา 24 กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งผมเองไม่ได้แปรยติในมาตรานี้ เพราะโดยส่วนตัวแล้วก็ไม่อยากจะให้มีการปรับลดงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุข เพราะตลอดระยะเวลาย้อนหลังไปตั้งแต่ปีงบประมาณ 2562 63 64 งบประมาณถูกปรับลดตลอด ยิ่งปีงบประมาณ 2565 ถูกปรับลดลงไป 24,000 ล้าน และวันนี้ก็คงปรับลดไว้อีก 1,950 ล้านบาท ท่านประธานครับผมเข้าใจถึงสถานการณ์โควิดที่เราต้องดูแลลูกหลานของเรา ต้องเตรียมตัวให้เขาทั้งปัจจุบันนี้และอนาคตเมื่อโควิดคลี่คลายไป ปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขดูแลลูกหลาน หลักๆโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกศน.โดยสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขและก็สายอาชีวศึกษาโดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ทั้งสถานศึกษาของรัฐบาลและเอกชน ที่ตอนนี้ไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนแต่ยังคงเรียนที่บ้าน สิ่งที่ผมเป็นห่วงมากคือการศึกษาสายอาชีพหรือสายอาชีวศึกษา ที่ต้องเรียนโดยการฝึกปฏิบัติในทุกสาขาอาชีพ และขณะนี้สถานประกอบการทุกแห่งได้ปิดตัวปิดกิจการทำให้นักเรียนสายอาชีวศึกษาไม่ได้ไปเรียนและฝึกปฏิบัติทั้งที่โรงเรียนและก็สถานประกอบการ ขณะเดียวกันผมได้อ่านและศึกษารายงานของคณะกรรมาธิการที่ได้เขียนข้อสังเกตไว้อย่างดี ซึ่งผมเองต้องขอกราบขอบคุณคณะกรรมาธิการที่ได้เขียนข้อสังเกตไว้ในเล่มที่ 1 หน้า 494 ข้อ 2.18.30 ต่อสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่าควรสนับสนุนด้านอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับสถานศึกษาของหน่วยงานโดยเฉพาะการฝึกปฏิบัติให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนและสอดคล้องกับหลักสูตรวิชาชีพที่เปิดสอนท่านประธานครับแต่พอผมไปดูรายงานเล่มที่ 3 วงเล็บ 1 หน้า 18-22 ถึงหน้า 18-26 รายการปรับลดท่านกลับไปปรับลดงบลงทุนครุภัณฑ์ชุดฝึกปฏิบัติต่างๆของนักเรียนในระดับปวช ปวส ระดับปริญญาตรี ซึ่งเป็นความต้องการและความจำเป็น ของวิทยาลัยการอาชีพ วิทยาลัยเทคนิค วิทยาลัยเกษตร วิทยาลัยสารพัดช่าง วิทยาลัยเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมการต่อเรือ วิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างรายการที่ถูกปรับลดเช่น ชุดฝึกยานยนต์ EV ชุดฝึกยานยนต์ไฮบริด ชุด ปฏิบัติการโรบอท ชุดทดลองวงจรไฟฟ้ากระแสตรง ชุดปฏิบัติการเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ชุดฝึกการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์อุตสาหกรรม 6D ชุดห้องปฏิบัติการทดสอบวัสดุวิศวกรรม การทางตาม มาตรฐานงานก่อสร้างในประเทศไทย ชุดฝึกเทคโนโลยีงานเชื่อมเลเซอร์ ยานยนต์สมัยใหม่ ชุดฝึกจำลองการเดินเรือแบบเสมือนจริง ชุดฝึก เรียนรู้โครงสร้างภายในเครื่องยนต์อากาศยาน ชุดปฏิบัติการอาหารนานาชาติและเครื่องดื่ม ชุดปฏิบัติการระบบปรับอากาศรถไฟ ชุดปฏิบัติการดินและปุ๋ย ซึ่งการมาธิการได้ปรับลดวงเงิน 280 ล้านบาท ผมเองโดยส่วนตัวนั้นก็ไม่อยากให้ปรับลดเพราะว่ามันเป็นการเสียโอกาสให้กับเด็กในการที่ก็จะได้รับการฝึกจากชุดปฏิบัติการต่างๆที่เขาจะต้องฝึกปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กับลูกหลานจำนวนนับหมื่นคนของการอาชีวศึกษาและวิทยาลัยต่างๆที่ผมกราบเรียนมาก็เป็นวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ ตามอำเภอและก็ต่างจังหวัด เพื่อให้การศึกษาสายอาชีวศึกษากับลูกกับหลาน ผู้ด้อยโอกาสเป็นส่วนใหญ่ที่เข้ามาเรียนผมอยากจะกราบเรียนว่าจำนวนงบประมาณที่ถูกตัดลดไป280 ล้านใน ครุภัณฑ์ดังกล่าว นะครับ เมื่อเราเปรียบเทียบ กับ ค่าใช้จ่ายที่เราไป ซื้อรถถังก็คงมาสักครึ่งคัน หรือถ้าเกิดเราไม่ก่อสร้างถนนสัก50 กิโลเมตร เงินเหล่านี้ก็คงไปสามารถซื้อ ครุภัณฑ์ ตามรายการที่ผมได้กล่าวมาเพราะฉะนั้นผมอยากจะกราบเรียนว่า ผมเองนะครับขอกราบขอบคุณในความกรุณาของคณะกรรมาธิการได้ที่ได้ให้ข้อคิด ข้อสังเกต ในรายงานดังกล่าวซึ่งผมเองก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านประธาน แล้วก็ หวังว่าสิ่งที่ผมกราบเรียนมาคงจะเป็นข้อสังเกตในการที่จะพิจารณาต่อไปกราบขอบพระคุณครับ
ท่านสำ